เอาละครับ สวัสดีฮะอยู่กับผม NcKalos นะครับ ในเกม The Eminence in Shadow Master of Garden นะครับ
細 菌兵器の研究。
มาวันนี้เราจะเข้าสู่ตัวละครสุดท้ายนะฮะ
暴走しそうだから
อย่างน้องอีต้านั่นเองนะครับผมแหมสาวคูล
アルファ様に止められて
สุดน่ารักของผมนะฮะ โคตรอวย
失敬な。
สุดๆไปเลยนะครับ แหมน่ารักจริงๆนะฮะ
大体
มาดูข้อมูลน้องกันหน่อยดีกว่านะครับ
好奇心
ข้อมูลน้องที่ผมรู้เนี่ยก็
蓋することなんて。
อาจจะน้อยไปสักหน่อยนะฮะ ก็คือในส่วนของตัวอีต้ามันเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างที่จะมีข้อมูลน้อยมากนะฮะ เพราะว่าไม่มีแทบจะไม่โผล่มาในตัวของนิยายนะ แล้วก็มังงะเลยนะฮะ ก็คือจะเด่นที่สุดก็คือในเกม นี่แหละ
アレクサンドリアの居城
ที่มีข้อมูลพอสมควรนะฮะ แต่เท่าที่รู้ก็เป็นตัวละครสายวิจัยแล้วก็พัฒนานะฮะในส่วนของ
作り直したい。もっと
อุปกรณ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆของ
マスターに
ShadowGardent นะ
ふさわしい
และน่าจะรวมไปถึงพวก
イケてるデザインに
สถาปัตยกรรมต่างๆ ใน
してあげる。
ShadowGardent ก็น่าจะรวมอยู่ใน หน้าที่ของน้องด้วยนะครับ สำหรับตัวละครอีต้านะครับ เป็นตัวละครโจมตีสีแดงธาตุไฟนะฮะ แล้วก็เป็นสาย ค่อนข้างที่จะ เด่นไปทางการ debuff ศัตรูนะฮะ แล้วก็ตีกองหลังด้วย คิดว่าน่าจะเหมาะกับ PVP แล้วก็ PVE น่าจะเหมาะทั้งคู่นะฮะ แต่น่าจะเล้นไปทาง PVP มากกว่านะ ถ้ายังไงก็ ลองดูความสามารถก่อนละกันนะฮะ ความสามารถแรกนะครับผมExperiment Over นะฮะ ก็คือ ลด Defense ศัตรู1ตัว 10% นะฮะ 10 วินาที แล้วก็สร้างความเสียหาย 1,400 damage กับศัตรู1ตัวนะ มันเอา off single มา 2 อันเลยนะ <laughs> ก็คือทำการลดเกราะศัตรู10 วิ แล้วก็สร้างความเสียหาย 1,400 ศัตรูก็ประมาณนี้นะฮะ ก็คือศัตรูตัวนั้นน่ะมันจะบางขึ้นนะ เหมาะกับตีตัวแท้งนะฮะ พอสมควรเลย ต่อมาเป็น Endurance Test นะฮะ ก็คือสร้างความเสียหาย 240% นะ กับศัตรู1ตัวที่มีค่าพลังป้องกันเนี่ยต่ำนะฮะ ก็คือเอาไว้โจมตีแนวหลังนั่นเอง ไม่น่าจะ <laughs> ก็คือไม่น่าจะทำการโจมตีตัวแทงนะ น่าจะเป็นกลุ่มแนวหลังนะฮะ ที่มีพลัง defense น้อยๆเนี่ย แต่ตีแรง ต่อมาเป็น This Won't Hurt This Won't Hurt สร้างความเสียหาย 80% damage กับศัตรู1ตัวนะฮะ ที่มีพลังป้องกันต่ำนะ แล้วก็ น่าจะทำให้ติดใบนะฮะทำให้ศัตรูติดใบนะฮะ เป็นเวลา 6 วินาทีนะ ก็คือน่าจะเอาไว้กันในส่วนของท่าไม้ตายนะทำให้ศัตรูเนี่ยไล่ท่าไม้ตายได้ช้าลงนะ โอเค skill สุดท้ายนะฮะก็คือ Run Slime นะครับ30วินาทีหลังจากก่อนเริ่ม wave 30วินาที เริ่มตอนเริ่ม wave นะฮะตอนเริ่ม wave เนี่ยทำการ Recovery SP นะฮะ200นะก็คือ พอเริ่ม wave การต่อสู้นะฮะก็จะทำการ ฟื้น SP ไป200เลยนะ ก็ทำให้ น้องแกสามารถที่จะออกท่าไม้ตายได้เร็วนะฮะ ซึ่งมันจะไม่เหมือนของอิปซิลอนนะอิปซิลอนเนี่ยจะต้องโดน damage นะฮะแต่ของอีต้าเนี่ยก็คือได้ไปเลยนะครับ200 หลังจากที่การต่อสู้เริ่มขึ้นนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่สามารถปล่อย ulti ได้เร็วพอสมควรนะ มีโอกาสออก ulti เร็วนะฮะ ซึ่งถ้า ulti เร็วก็ทำให้ defense ศัตรูเนี่ยมันลดได้เร็วแล้วเราก็จะผ่านด่านง่ายขึ้นนะฮะ โอเคครับในส่วนของตัว เศษตัวละครนะฮะก็เป็นตัวละครที่ไม่สามารถฟาร์มเศษได้นะได้จากการกาชาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะงั้นไม่จำเป็นจะต้อง <laughs> ไปถามว่ายุบเศษอยู่ไหนอะไรยังไงนะฮะ ก็ หาได้จากการกาชาเท่านั้นแต่หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะมี ด่านที่มีเศษน้องเข้ามานะครับ โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับน้องอีต้านะฮะเป็นยังไงบ้างครับข้อมูลค่อนข้างที่จะ <laughs> ไม่ค่อยแน่นนะแต่ว่า
助手代わりに使うペット
เท่าที่ผมลองใช้ดูก็ค่อนข้างโอเคพอสมควรนะถ้าได้ตัวโจมตีเข้ามาเสริมทัพเนี่ยผมว่า
として。データみたいに赤犬じゃない。
จะกลายเป็นทีมที่ค่อนข้างดีเลยพอสมควรนะฮะ โอเคใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกด
賢いモンスターでも
Subscribe นะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ
探そうかな。
ส่วนตัวละครอื่นๆก็ เอาไว้ <laughs> ถ้าผมมีอารมณ์ก่อนนะเดี๋ยวคงทำนะฮะ พวกเอเล็กเซียพวกไอริสอะไรอย่างนี้นะ
マスターの
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมครับผม
強さの秘密、研究したい。
ไปแล้วครับ
細胞再。